พลังงานดึงดูดความรักด่วนด่วนนะคะ อี พี ที่ห้าแล้วค่ะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งถึงสี่พี่เมย์บอกว่าอย่างไรจำได้ไหมคะค่ะสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ของพี่เมย์สวัสดีสำหรับลูกศิษย์ของคุณครูเมย์ของโค้ชเมย์นะคะค่ะทีนี้นะคะพี่เมย์จะมาสรุปให้ฟังใน อี พี ที่ห้านะคะจาก อี พี ที่หนึ่งเราบอกว่าเราจะต้องรักตัวเองให้เป็นใช่ไหมคะ อี พี ที่สองจะต้องมีเป้าหมายของเราแล้วก็ลงมือทำนะคะ อี พี ที่สามบอกว่าเราจะต้องรักษาคุณค่า คุณค่าในตัวเองแล้วก็มีคุณค่านะคะ อี พี ที่สี่ค่ะบอกว่าอย่างไรนะคะให้อยู่ในโลกเสมือนของตัวเองที่เราจะดึงดูดความรักนะคะกลับไปดูถ้าใครจำไม่ได้นะคะว่าแล้วแต่แต่ละ อี พี ที่เมย์บอกว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคราวนี้ อี พี ที่ห้า พี่เมย์จะบอกแบบนี้ค่ะว่าเราจะต้องรักษาพลังงานเหล่านั้นให้อยู่กับเราตลอดนะคะแล้วก็วางใจในจักรวาลแล้วก็อย่าลังเลใจให้เชื่อมั่นว่าคุณคือที่รักคุณคือเป็นที่รักนะคะแล้วทีนี้พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะเพิ่มเติมโดยการสร้างจินตนาการให้กับตัวเราเองนะคะการจินตนาการอย่างที่พี่เมย์บอกไว้ว่านะว่าพี่เมย์บอกว่าใน อี พี ที่สี่ทำอย่างไรให้อยู่ในโลกเสมือนถูกไหมคะโลกเสมือนคือปฏิบัติตัวเหมือนกับว่าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันและนอกเหนือจากนั้นการจินตนาการที่เสมือนจริงคุณสามารถที่จะนึกภาพตัวของคุณเองการใช้ชีวิตอยู่กับคู่ของคุณนะคะครั้งแรกที่คุณเจอกันเจอกันที่ไหนอย่างไรนะคะไปทานข้าวกันที่ไหนมีจินตนาการภาพออกมาเป็นแบบไหนบรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะให้จินตนาการให้เห็นภาพภาพของคุณและภาพของเขานะคะอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันในสภาพแวดล้อมแบบไหนที่คุณชอบแล้วเขาแต่งตัวอย่างไรคุณแต่งตัวอย่างไรให้จินตนาการให้เกิดภาพขึ้นมาในจินตนาการของคุณนะคะเวลาที่ดีที่สุดพี่เมย์เคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการที่จะปลุกจิตใต้สำนึกแล้วสร้างความเชื่อสร้างจินตนาการให้กับตัวเองนะคะให้เกิดความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วมันจะเกิดขึ้นคือคุณทำก่อนนอนนะคะแล้วก็ตื่นนอนตอนเช้าทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องเลยยี่สิบเอ็ดวัน